สวัสดีครับ หมอลำพาไปเพลิน Channel เริ่มจะร้อนแรงขึ้นทุกวันแล้วนะครับสำหรับ ข่าวของน้องยูกิเพ็ญผกาไหทองคำนะครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ยแม่อุ้มก็ออกมาไลฟ์สดนะครับ ซึ่ง เราเข้าใจนะในหัวอกคนเป็นแม่นะครับ ออกมาเพื่อปกป้องศักดิ์ศรีของลูก เมื่อลูกโดนกระทำนะครับ คือไม่เข้าใจว่าทำไมคนที่คอมเมนต์เนี่ย เขาเป็นอะไรครับทำไมต้องมาคอมเมนต์อะไรที่รุนแรงขนาดนี้นะครับ มาคอมเมนต์บอกว่ายูกิ จุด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  ใหญ่ รู้ไหมครับว่าอะไรใหญ่ ไม่ต้องบอกก็รู้แล้วครับ นะ คือ ส่อถึงความหมายที่ไม่ดีแล้วก็เป็นการทำลาย หรือคุกคามศิลปินให้ศิลปินเนี่ยเกิดความเสียหายนะครับ สร้างความเกลียดชังให้กับคนที่ แอนตี้ยูกิเพ็ญผกาขึ้นไปอีก ทำให้น้องเนี่ย รู้สึกแย่นะครับ แต่ตัวน้องยูกิเองบอกตรงๆเลยนะ เขาผ่านดราม่ามาเยอะ เขาสามารถที่จะรับได้กับสิ่งเหล่านี้ แต่คนเป็นแม่นะครับ เขารับไม่ได้ เพราะอะไรครับ เพราะว่าลูกสาว ที่เป็นคนดีนะครับ ที่เป็นคนสร้างสิ่งดีๆให้กับสังคม สร้างประโยชน์ให้กับ คนที่รับชม เรียกได้ว่าสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย มาเจออะไรแบบนี้เนี่ย คนเป็นแม่ทุกคนย่อมรับไม่ได้อยู่แล้ว เมื่อลูกถูกกระทำถูกไหมครับ ฉะนั้นเนี่ยเราบอกได้เลยว่าการที่คุณมาคอมเมนต์อะไรแบบนี้มัน เป็นอะไรที่ ย่ำแย่แล้วก็บ่งบอกถึงสภาพจิตใจสภาวะจิตใจของพวกคุณมากๆเลยในการคอมเมนต์ว่าใหญ่อะไรประมาณนี้นะจุดจุดจุดใหญ่น้องยูกิจุดจุดจุดใหญ่ ใครๆเขาก็ดูออกใครๆเขาก็รู้ว่าคุณหมายถึงอะไร นะคุณลองเปลี่ยนคำพูดนะครับอย่างคุณไม่ชอบเขาเนี่ย คุณก็ไม่ต้องไปคอมเมนต์ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาหรือถ้าคุณ ชอบน้องยูกิคุณก็ให้กำลังใจน้องก็แค่นั้นจบ โลกเราก็น่าอยู่แล้วนะ นี่ไม่ได้โลกสวยนะครับแต่ว่า เราเห็นแล้วเรารู้สึกว่า มันยังมีคนแบบนี้อยู่บนโลกมันทำให้โลกเนี่ยหนักนะครับ เจอคนแบบนี้เยอะๆโลกก็ไม่น่าอยู่ครับพลังลบเต็มไปหมด แล้วเรามองตัวเราเนี่ยถ้าเราเป็นศิลปินนะครับเจอคนมา ใส่ร้ายมาว่าร้ายอะไรแบบนี้เอาจุดหรือเอาข้อด้อยหรือหยิบยกประเด็นอะไรต่างๆมาเพื่อเป็นการวิพากษ์วิจารณ์ ให้เชิงสนุกปากนะครับ มันเหมือนกับเป็นการทำร้ายเรา แบบซึ่งซึ่งหน้า ซึ่งไม่โอเคมากๆสำหรับผู้เป็นแม่ นะ แล้วน้องเขาไปทำอะไรให้กับพวกคุณ แม่เขาก็รักน้องเขาก็ปกป้องน้องนั่นก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วนะครับ น้องยูกิเขาก็ทำงานใน part ของเขาไป เขาไม่มีเวลามานั่งตอบโต้หรือมานั่งไลฟ์สดเพื่อจะมาชี้แจงว่าฉัน จุดๆๆใหญ่นะหรือยังไงแต่น้องยูกิได้มีการตอบนะครับตอบคอมเมนต์เหล่านี้ไป คอมเมนต์เหล่านี้อ่ะได้เข้ามา เม้นว่า น้องยูกิจุดๆๆๆใหญ่ น้องยูกิก็ตอบว่าขอบคุณค่ะ นี่คือตอบแบบมีมารยาทครับน้องรับรู้ครับแต่น้องไม่ได้ใส่ใจ นะ ขอบคุณประมาณนี้นะขอบคุณค่ะนะ นี่คือจบแล้วนะ ขอบคุณค่ะนี่คือจบ คือสันติภาพแล้วนะครับ แต่ไอ้พวกเหล่าคอมเมนต์ที่แย่ๆเนี่ยมันไม่จบง่ายๆหรอก เดี๋ยวมันก็ไปก่อกวนศิลปินคนอื่นๆอีกนะครับถ้ามันไม่ชอบมันก็จะก่อกวนเหมือนที่แอดดิวเคยบอกว่า มันมีกลุ่มที่สร้างความเกลียดชังแล้วก็กลุ่มที่เกลียดเลยไม่ชอบเลยมันจะมาป่วนแบบเนี้ย นะแล้วคนเป็นแม่ก็ต้องออกปกป้องเหมือนนพศกรที่ออกมาปกป้องคนในองค์กรคล้ายๆกันนะเพียงแต่ว่าน้องยูกิเนี่ยเขา เป็น เยาวชน นะครับเขาย่อมมีคนที่คอยดูแลคนที่เป็นกุญซือคอยสอนคอยชี้แนะแนวทาง ไม่อยากให้น้องเข้าไปแลกไม่อยากให้น้องเข้าไป เล่นสกปรกกับคนพวกนี้คือเรียกง่ายๆว่าไม่อยากให้น้อง เข้าไปจมปลักอยู่กับสิ่งสกปรกโสมม น้องอยู่ที่สูงแล้วน้องอย่าลงมาเล่นต่ำนะครับปล่อยให้พวกมันว่าไปให้พวกมัน คอมเมนต์ไปในทางที่ลบๆนะครับน้องก็ตอบไปว่าขอบคุณค่ะอ่ะก็คือจบแล้วนะ นั่นคือแสดงถึงวุฒิภาวะ ที่น้องรับรู้ได้และน้องก็เข้าใจโลกว่าทุกอย่างมีคนดีและคนไม่ดี นะครับน้องเข้าใจ เนี่ยแหละครับคือยูกิเพ็ญผกา ยูกิที่เป็นศิลปินที่เป็นคนของประชาชนที่เป็นคน ที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยของเรานะครับเราจงยกข้อนี้มาและให้ความสำคัญกับน้องยูกิกับศิลปินคนนี้ให้มากๆนะครับ ก่อนที่เราจะไปเกลียดใครเราก็ต้องดูเหตุและผลก่อน ไม่ใช่ว่าเกลียดมั่วซั่วไม่ชอบหน้าคอมเมนต์เลยอย่างนี้เขาเรียกว่าการแสดงความไม่มีมารยาททางสังคม มันบ่งบอกถึงนิสัยบ่งบอกถึงการอบรมเลี้ยงดูของพวกคุณนะครับ นะนี่สอนเลยนะบอกเลยนะสอนในพวกอวตารสอนในพวกคนที่ คอมเมนต์อะไรแบบนี้เลยนะ เดือดจริงๆเลยนะครับนี่เดือดแทนน้องเลยแล้วก็แอบสงสารน้องด้วยนะ แล้วก็หวังว่าน้องคงจะไม่ได้เจอคอมเมนต์อะไรแบบนี้อีกนะครับเพราะว่าคำว่าน้องยูกิจุดจุดจุดใหญ่เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ เสียมารยาทมากๆเลยนะครับนะโอเควันนี้ขอแค่นี้ก่อนละกันเอามาฝากแล้วก็เอามาอัปเดตให้กับทุกๆคนได้รับรู้นะครับแล้วก็ช่วยกันแชร์กันต่อไปด้วยนะยังไงก็ถ้าเห็นด้วยก็พิมพ์หนึ่งมาแล้วกันนะครับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ